ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับค่ำคืนนี้เป็นตราหมีครับแอตเลติโกมาดริดนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับคู่นี้จะคิกออฟเวลาตีสามนะจ๊ะ ไปดูฟอร์มกันหน่อยครับเจอกันล่าสุดเนี่ย เป็นทางแอตมาดริดนะครับที่เสมอนะครับกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับไปสองประตูต่อสองในปี หกห้า ยี่สิบเจ็ด ตุลานะครับส่วนเกมล่าสุดครับ แอตมาดริดเนี่ย คือผลการแข่งขันเนี่ยหรือฟอร์มเนี่ยค่อนข้างดีมากๆก่อนที่พวกเขาจะสะดุดนะครับ บุกไปพ่ายนะครับให้เรกาเน็ตมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับต้องชมเลยว่าวันนั้นเรกาเน็ตก็วางแผนมาได้ดีนะครับแล้วก็ล้มยักษ์ได้เลยนะครับจากเกมที่แล้วนะครับส่วนทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ชนะ เกิดบักครับสบายๆนะครับในบ้านไปสามประตูต่อหนึ่ง พูดถึงเรื่องฟอร์มนะครับก็ต้องบอกว่าพอๆกันเลยนะครับแอตเลติโกมาดริดอาจจะพลาดไปเกมเดียวนะครับแต่ไม่ได้เสียความมั่นอกมั่นใจอะไรขนาดนั้นนะครับมันพลาดกันได้ส่วน ของทางไบเออร์ก็ยังเดินหน้าเก็บชัยใจฟูต่อเนื่องนะครับไปดูผู้เล่นบาดเจ็บกันหน่อยครับทางเดียโก้ซิโมเน่นะครับก็อาจจะ ต้องรอดูทางด้านอเล็กซานเดอร์ซอลอสนะครับที่มีอาการบาดเจ็บตรงกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ โรดิโก้นะครับริคูเม่ อันนี้ต้องรอดูเหมือนกันนะครับส่วนคนอื่นนะครับสประตูจอมเก่าครับยันโอบักครับลีโนแมนส์นะครับ ทางด้านมาร์กอสโรเรนเต้นะครับทางแบ็ค ขวาแบ็คอาแบ็คซ้ายนะครับจะเป็นทางด้านชาวี กาลันนะแล้วก็ กองกลางแน่นเลยนะครับโรดิโก้เดพรอนะครับซีโมเน่โหเนียวเข็นลูกชายลงด้วยนะครับอ่ะ เออต้องรอดูกันครับแล้วก็ ซามูเอลดิสเลโนนะครับแล้วก็ ตัวรุกนะครับเป็นทางด้านโอโตกิสมันจับคู่กับฮูเลียนอาวาเลสนะครับลงบัญชาการให้กับทางอาร์เลติโกมาดริดนะครับส่วนกุนซือครับอย่างชาบีอลองโซครับผู้เล่นบาดเจ็บ ตัวตัวที่ยิงเนี่ยก็จะขาดแค่วิกสเตอร์โอโค อ่าบูบูนิเฟรสนะครับแค่คนเดียวนะครับนอกนั้นก็อยู่กัน ครบครับพาทิชิกฟราเบียน วอสนะครับกรีมาโดนะครับฟันเชมปงกริชาก้าครับอันดิก ตัสโจบานะครับโจนาธานทา สามประตูนะครับเป็นทางด้านเฮเดสกี้นะครับลงบัญชาเฝ้าเสาให้กับไบเออร์ครับแผนเดิมเลย วันนี้ครับความน่าจะเป็น ของเกมนี้นะครับผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอน นะครับเพราะว่าเป็นทีมที่ มีเทคนิคเทคตังทั้งคู่ หรือถ้าใครพลาดก็ ผมยังมองนะครับว่าแอตมาดริดเนี่ยได้เปรียบอย่างเดียวคือการที่พวกเขาเล่นในบ้าน นะครับแฟนบอลวันนี้น่าจะเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะ อีกอย่างนะครับเรื่อง การเข้ารอบต่อไปหรือ การที่มันกดมันเป็นลีกแล้วเนี่ยผมมองว่าเจ้าก็มาดริดนะครับวันนี้ยังไงก็ต้องเดินหน้าครับสามแต้มนะครับไม่น่าจะพลาดอะไรนะครับวันนี้ ขอเชียร์เรื่องหัวจิตหัวใจแล้วกันนะครับแล้วก็ การที่จะ comeback กลับมาในเกมนี้ครับแอตมาดริด ชูชัยครับ